สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ช่องเสี่ยบี้ Official ครับ มื้อนี้ถือโอกาสครับ ถือโอกาสว่าหยังว่าติ บินด่วนครับ มาถ่ายโปสเตอร์ครับ ถ่ายโปสเตอร์นะครับ ของฤดูกาลนะครับ ปี 66-67 ครับ มื้อนี้ครับ มาด่วนเลยครับ แต่ว่า กลับไงก็บ่ฮู้ครับ นั่งเครื่อง ขึ้นผิดครับ เข้าเกตผิดครับ มาตกไสครับพี่ มาเบิ่งครับบรรยากาศ วุ่นวายอีหลี มาดูครับบรรยากาศเสี่ยบี้ตกไสครับ ตอนแรกนั่งเครื่องบินครับ ว่าสิมาลงขอนแก่นครับ แล้วก็สิมา โกสุมพิสัยครับ มาถ่ายโปสเตอร์ครับ แต่สุดท้ายครับ ตก ไสครับ มาเบิ่งครับ นี่ครับ บรรยากาศครับ พี่น้องเอ้ย เสี่ยบี้ตกไสก็บ่ฮู้ครับ ตอนแรกว่าสิขึ้นเครื่อง มาถ่ายโปสเตอร์ครับ กับทีมงาน ศิลปินสาวน้อยครับ พี่ครับ ตกไสละบัดนี้ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเอ้ย วุ่นวายดี มอไซค์แล่นๆอยู่นี่ บีบแตรสนั่นหวั่นไหวครับ ปวด พี่น้องเบิ่งแหน่ มอไซค์บ้านเขาขับรถจั่งใดครับ เขาขับรถมอไซค์นี่ บ่ย้านเด้ ตัดหน้าตัดหลังกันโลด ผู้ใดแล่นตัดปุ๊บบีบแตรใส่ปิ๊กปิ๊ก แล้วบัดนี้ อยู่นี่ครับ เขาสิซ่อมรถมอไซค์ หรือว่าปะยาง หรือว่ารถมีปัญหาให้ครับ เขาสิมีร้าน อยู่ตรงแยกครับ ซ่อมกันเห็นๆครับ ข้างทางเลย อยู่พุ้นก็เห็นบ่ครับพุ้น พุ้น นั่นก็ร้านซ่อมมอไซค์นะครับ ร้านซ่อมปะยางรถยนต์ อยู่ตรงแยกเลยครับ จอดซ่อมกันเห็นๆครับ เพี้ย โอ้ ถ้าบ้านเฮาแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ถูกจับ ตำรวจจับ เทศกิจ ยึดจับเบิดแล้ว แต่บ้านเขานี่ โอ้ย รถมอไซค์หลายอีหลีครับ ในแยกแต่ละแยกเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เสี่ยบี้อยู่ไสครับ ให้ทายครับ บรรยากาศแบบนี้ บ้านเมืองเฮาบ่มีดอกครับ แบบนี้ บรรยากาศแบบนี้อยู่ไสครับ แฟนคลับ FC ลองทายมาเบิ่งว่าเสี่ยบี้อยู่ไสครับ เบิ่งครับ บรรยากาศครับ เบิ่งขับรถปาดหน้าปาดซ้ายกัน โอ้ย วุ่นวายดี แต่ที่นี่ครับ ขับรถเร็วบ่ได้ครับ ความเร็วนะครับ อยู่ที่ 50 นะครับ ถึง 60 ถ้าเกิน 60 ถูกปรับไหมครับ ถูกปรับทันทีครับ ออกใบสั่ง ตำรวจจับทันทีครับ ปรับประมาณ เป็น 10 ล้านพุ้นเด้ครับ บ่แม่น 10 ล้านบาทไทยเด้ครับ 10 ล้านดองนะครับ ดองคือหยวนวะ 10 เอ้ย 10 ล้านดองอะ ดอง หยวนนั่นมันเป็นสกุลจีนเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง เขาขับรถกันแหม โอ้ย แต่บ้านเฮาเป็นจั่งซี้เบิ่งเด้ แต่ว่าเขาก็ขับได้เด้อครับ เบิ่งแหน่ครับ บ่มีสัญญาณไฟแดง เบิ่งแหน่พี่น้อง ตัดหน้า ตัดหน้ากันเสย โอ้ ตอนแรกครับ นั่งว่าสิไปถ่ายโปสเตอร์ครับ นั่งเครื่องว่าสิไปถ่ายโปสเตอร์ ครับ ศิลปินสาวน้อยครับ นั่งเครื่องผิดครับ ขึ้นเกตมาผิดครับ ขึ้นเครื่องมาผิดไฟครับ มาตกไกลเลยครับพี่ครับ โอ้ สุดยอดครับบ้านเมืองเขาครับ พี่น้องเอ้ย จะให้เสี่ยบี้ไปขับรถเนาะ คือสิบ่หาญขับดอกผม บ่กล้าขับเลยแหล้ว แต่อยู่นี่ครับ ส่วนน้อยสิใช้รถยนต์นะครับ ส่วนใหญ่สิใช้มอไซค์ เพราะว่าอยู่นี่นี่ ที่จอดรถยนต์แต่ละหมู่บ้าน แต่ละหลังคาเรือนบ่มีเลยครับ ผู้ใดสิซื้อรถยนต์แต่ละคันนี่ ต้องไปจดแจ้งนะครับ ต่อสำนักงานขนส่งนะครับ ต่อโชว์รูมนะครับ ว่าเฮามีที่จอด จั่งสิออกรถได้เด้ บ่แม่นว่าผู้ใดมีเงินสิมาซื้อรถยนต์ขับ บ่แม่นเด้ครับ อันดับแรกคุณต้องมีที่จอดก่อน มีที่จอดอย่างชัดเจนนะครับ มีที่อยู่ที่จอดอย่างชัดเจนครับ เขาถึงจะให้ออกรถครับ แต่ส่วนมอไซค์ครับ ออกได้เลยครับ ถึงว่าอยู่นี่เป็นหยังยังมีมอไซค์หลาย ก็ย้อนว่าหนึ่งมันสะดวกสบาย หาหม่องจอดได้ง่ายๆครับ จอดข้างทาง จอดหม่องใดก็ได้ครับ ตำรวจบ่จับครับ ถ้าเป็นประเทศไทยเบิ่งเด้ จอดริมฟุตบาทนี่เว้ย เนาะ โอ้ บรรยากาศฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ฮ้อนคักครับ ฮ้อนอีหลี โอ้ บรรยากาศฝนตกแล้วครับ บรรยากาศคลายร้อนไปนิดนึง เบิ่งแหน่พี่น้อง วุ่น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  โอ้ วงกลม วงเวียน โอ้ แต่แม่นพี่น้องทางบ้านเฮาเนาะ ทางประเทศไทยเฮาเนาะ มาขับรถอยู่นี่เบิ่งเด้ ผมว่าบ่มีผู้ใดหาญขับดอกผมว่า เบิ่งเขาขับรถเนี่ยพี่น้องเอ้ย ปาดหน้ากันพุ่นเด้อ นั่นพุ่นว่า เห็นบ่ มอไซค์แดงปาดหน้า <laughs> เบิ่งแม่พี่น้อง ปาดหน้ากันไปปาดมาแหม โอ้ ผู้ใดสิหาญขับ โอ้ อันตรายสุดยอดเลย เอาบรรยากาศอยู่นี่ครับเสี่ยบี้อยู่เวียดนามครับผม มาเวียดนามครับ ตอนนี้นะครับอยู่เวียดนามครับ แล้วก็สิเดินทางกลับไปเปิดฤดูกาลสาวน้อยสะเดิดแบนด์นะครับ วันที่ 14 เดี๋ยวเสี่ยบี้สิเจาะเกาะติดตามคลิปมาฝากพี่ฝากน้องเด้อวันเปิดฤดูกาลของสาวน้อยสะเดิดแบนด์เดี๋ยวสิได้กลับอยู่นะครับ แต่มาทำธุระอยู่ประเทศเวียดนามบ่จักมื้อดอกนะครับก็เดินทางกลับ และพี่น้องก็อาจสิบ่ค่อยได้เห็นคลิปนะครับช่วงนี้ครับ ก็อาจสิเสี่ยบี้ก็อาจสิหาคลิปแบบนี้แหละครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งบ้านเมืองเขาล่ะครับ แล้วก็ว่างๆนะครับเสี่ยบี้ก็ถึงสิมาไลฟ์สดคุยกับพี่กับน้องช่วงกลางวันเสี่ยบี้ก็อาจสิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานล่ะครับ น้อยแล้วบัดนี้เสี่ยบี้สิได้เฮ็ดคลิปนำเสนอแฟนคลับ FC ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อทางช่องเสี่ยบี้ครับ แต่ช่วงค่ำๆเย็นๆเนาะเสี่ยบี้ก็สิมาไลฟ์สดสู่พี่สู่น้องทักทายสู่พี่สู่น้องแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านล่ะครับ เสี่ยบี้ก็ขอตัวนะครับขออนุญาตแฟนคลับ FC ช่วงนี้อาจจะบ่ค่อยได้เห็นคลิปเสี่ยบี้นะครับก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ไปเบิ่งคลิปเก่าๆนำแน่หรือว่ามีเวลามีโอกาสเสี่ยบี้ก็สิมาไลฟ์สดนะครับเว้าข่าวเล่าความทักทายแฟนพี่แฟนน้อง FC เฮานะครับถ้ามีโอกาสนะครับถ้าเวียกงานนะครับเสร็จแต่เว็นเสร็จแต่เวียงนะครับก็สิมานั่งคุยแล้วก็มีโอกาสครับเสี่ยบี้ย่างไปซอกใดหม่องใดเป็นตานำเสนอให้แฟนคลับ FC เห็นบรรยากาศบ้านเมืองเขาเสี่ยบี้ก็สิถ่ายคลิปแบบนี้แหละครับมานำเสนอให้แฟนคลับ FC ได้เบิ่งนะครับว่าบ้านเมืองเขาเป็นจั่งใดจั่งใดจั่งซี้นะครับหม่องใดหม่องกินหม่องอยู่หม่องแซ่บก็สิมานำเสนอแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านครับโอ้ฝนตกแฮงแล้วครับผมทางบ้านเฮาฝนตกบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศครับ เอาครับแฟนคลับ FC ครับอย่าลืมอย่าพลาดครับ วันเปิดฤดูกาลวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับ วันที่ 23 กันยาอย่าลืมอย่าพลาดแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านไปม่วนหน้าเวทีกันอยู่สนามกีฬากลางโรงเรียนเฮ้ยสนามกีฬากลางบ้านแพงตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยนะครับ แต่ผู้ใดบ่ได้ไปก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วเด้อทางกลุ่มปิดนะครับ ทางแฟนเพจของสาวน้อยเพชรบ้านแพงละมื้อนี้เสี่ยบี้ครับอยู่ร้านอเมซอนครับโอ้ร้านอเมซอนครับ อยู่นี่ก็มีร้านอเมซอนนะครับมีสตาร์บัคพร้อมนะครับ แต่ว่ากาแฟอาจสิบ่คือกับไทยครับ เอสเปรสโซ่บ่มีครับ มีแต่ลาเต้มีคาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่บ่มีครับอยู่นี่ครับ แล้วก็สุดท้ายท้ายคลิปครับเสี่ยบี้ก็ฝากแยงนะเด้อช่องเล็กๆช่องน้อยๆดันให้ถึง 70,000 ก่อนเปิดฤดูกาลครับฝากแฟนคลับ FC ทุกคนทุกท่านนำครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องเสี่ยบี้และมื้อแลงแต่เสี่ยบี้ว่างสิมาไลฟ์สดสู่พี่สู่น้องทักทายแฟนพี่แฟนน้องนะครับ ทางไลฟ์สดมื้อแลงครับแล้วก็ พูดคุย กับพี่กับน้องเนาะ มื้อนี้เสี่ยบี้ขออนุญาตนะครับ กินกาแฟแล้วเดี๋ยวก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ โอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับนี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ